หว่านกระเจี๊ยบแดงเพื่อขยายพันธุ์ทำเมนูอาหาร นายพัฒน์พงษ์ชื่นชอบ นายอำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ร่วมเปิดกิจกรรม Amazing กระเจี๊ยบแดง จากวัชพืชพื้นถิ่นของกินแสนอร่อย และร่วมหว่านเมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบแดงที่ไร่สุขพ่วง หมู่ที่ 5 ตำบลจอมบึง อำเภอจอมบึง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ระพีพันธ์กองตูม รองอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เชิดชัย ธุระแพง รองอธิการบดี ฝ่ายบริหารพื้นฐาน มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นงลักษณ์เพิ่มชาติ คณบดี คณะวิทยาการจัดการ อาจารย์ดร.ทัศนีนาคเสนี ประธานสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการบริการ คณะวิทยาการจัดการ นายสุพัฒน์อ่อนคง เกษตรจังหวัดราชบุรี นางปิยพัฒน์วงศ์โดยหวัง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานราชบุรี ร่วมกับผู้นำชุมชนท้องถิ่น ซึ่งไร่สุขพ่วงร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จัดพิธีหว่านเมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบแดง เป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ชุมชนเชิงสร้างสรรค์ การสร้างมูลค่าเพิ่มพืชพื้นถิ่น สู่เมนูอาหารเพื่อสุขภาพ กระเจี๊ยบแดงวัชพืชที่ไร้ค่าขึ้นอยู่ตามท้องไร่ท้องนาในชุมชน มาวันนี้ได้มีกลุ่มเกษตรกรชาวบ้านนำมาแปรรูปเป็นสินค้าที่มีราคาขึ้น สร้างรายได้แก่ชุมชนให้มีความหลากหลายอย่างน่าทึ่ง ทั้งเมนูของกินของใช้ในครัวเรือน อย่างน้ำยาล้างจาน ผสมน้ำกระเจี๊ยบแดง หรือเมนูอาหาร เมนูขนม อาทิ ทองม้วนกระเจี๊ยบ หมี่กระเจี๊ยบ น้ำพริกเผากระเจี๊ยบแดง ผัดหมี่ซอสกระเจี๊ยบแดง แยมกระเจี๊ยบ ทองม้วนสดกระเจี๊ยบแดง เมี่ยงใบหม่อนผงกระเจี๊ยบแดง วาฟเฟิลกระเจี๊ยบแดง ชีสกระเจี๊ยบแดง น้ำจิ้มกระเจี๊ยบแดง และอีกหลายเมนูมากมายมีให้เลือกชิม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ระพีพันธ์กองตูมรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเปิดเผยว่า โครงการส่งเสริมแปรรูปท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยชุมชนเชิงสร้างสรรค์ด้วยการสร้างมูลค่าพืชพื้นถิ่นกระเจี๊ยบแดง พันธุ์พื้นเมือง สู่อาหารเพื่อสุขภาพ ทางมหาวิทยาลัยได้มีพันธกิจการพัฒนาท้องถิ่น ตามพระราโชบายระยะ 20 ปี ด้านการสร้างความเสมอภาคทางสังคม เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้กับชุมชน ให้มีมาตรฐาน สะอาด ปลอดภัย ถูกสุขอนามัย สร้างความประทับใจให้แก่ผู้รับบริการ ผ่านกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน สู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหาร สร้างงาน สร้างรายได้แก่ชุมชนในอนาคตอย่างยั่งยืนทางสาขาวิชาการท่องเที่ยวและบริการ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ร่วมกับภาคีเครือข่ายและชุมชน จึงได้จัดกิจกรรมดังกล่าว เพื่อต่อยอดการสร้างมูลค่าเพิ่ม สู่เมนูอาหารเพื่อสุขภาพขึ้น นายอภิวัฒน์สุขพ่วง เจ้าของไร่สุขพ่วงเปิดเผยว่า กระเจี๊ยบแดงเป็นวัชพืชท้องถิ่น ส่วนมากจะขึ้นอยู่บริเวณไร่นา ไร่อ้อย ไร่มัน ชาวนามองว่าเป็นวัชพืชไม่มีประโยชน์ จึงทำลายทิ้งไป ชาวมอญพื้นถิ่นเห็นประโยชน์ของยอดอ่อนกระเจี๊ยบ ไร่สุขพ่วงเป็นวิสาหกิจชุมชน เห็นว่าเป็นพืชที่มีคุณค่าและน่าอนุรักษ์ไว้ จึงจัดทำโครงการ Amazing กระเจี๊ยบแดง ใช้พื้นที่ของไร่สุขพ่วง เป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาจัดสรรพื้นที่เป็นไร่นา ใช้เมล็ดกระเจี๊ยบหยอดลงดินตามฤดูกาลในช่วงต้นฤดูฝน ใช้การหยอดไปตามร่องที่ยกสูงไว้หลุมละ 3-4 เมล็ด อายุการเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบแดงเพื่อไว้ทำพันธุ์ต่อไปประมาณ 180 วัน สามารถทยอยเก็บได้เรื่อยๆ จนหมดต้น โดยตัดดอกที่มีขนาดใหญ่ก่อน แล้วนำมาคว้านเอาเมล็ดออก ส่วนเนื้อสามารถนำไปตากทำชา หรือแปรรูปทำเมนูอาหารได้อีกมากมาย ส่วนประโยชน์ของกระเจี๊ยบแดงจะมีสารแอนโทไซยานิน และสารโพลีฟีนอลที่มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยชะลอความแก่ และช่วยให้เส้นเลือดอ่อนนิ่มได้ ทำเป็นน้ำดื่มที่ช่วยให้ร่างกายสดชื่น มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย นักท่องเที่ยวที่สนใจอยากชิมเมนูอาหารหรือท่องเที่ยวชมแปลงเกษตรแปรรูปกระเจี๊ยบแดง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่นางดาวเรืองสุขพ่วง ทางหมายเลขโทรศัพท์ 087-156-6940 ค่ะ